ครับผมสวัสดีครับอยู่กับเกษตรแดนใต้เช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมก็ พาไปเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จะไปชมบรรยากาศรอบๆเมืองอำเภอเบตงนะครับ ครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของของชาวเบตงเรานะครับ ที่ปลูกเอง อะไรเองนะครับ สินค้าทางการเกษตรนะครับ เจ๊วันนี้ไม่มีถั่วขาวครับเจ๊ เป็นมุมตลาดเล็กๆนะครับ โหผักบุ้ง ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นผักบุ้งอะไรนะครับเนี่ย แตกต่างกันไหมครับ ท่านผู้ชม
เอาไปหมดเลยสองกรัมเอาไปเลย นี่มีถุงให้หมวย
ไอ้นี่เอ๊ะ
รับกล้วยสิบบาท
สิบบาทครับเจ๊ อันนี้เขาเรียกว่าหมักถั่วยนะครับ อ่าหมักถั่วยหมักถั่วย
ผักกล้วยผักคะ
ท่านผู้ชมเคยกินไหมครับเนี่ย
อร่อยไม่ขม
กำละสิบบาท
ตัวยี่สิบเนาะ
ผลิตภัณฑ์จาก
เอาหมดเลย
บ้านเรานะครับ
นานๆมีทีเออพอแก่พอดี ต้องมาแย่งที่อยู่นี่เที่ยว
อันนี้อะไรครับนี่เจ๊
มาระหว่าง
มะละหวานนะครับเนี่ยท่านผู้ชม
ข้ามสะพัดข้ามสะพัดอยู่นี่
อืมท่านผู้ชมฟ้ามสับพัดนะครับ
อืม
ฟ้ามสับพัดนี่คือสามสิบบาทนะครับท่านผู้ชม
โลนึง เอา มาทำอะไรอ่ะเธอ รับช่วยแล้วอ่ะ
อ่า ส่วนนี้เขาเรียกว่าผัก กุ้ยช่ายใช่ไหมครับเจ๊กุ้ยช่ายไหมครับ กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย ที่ที่ชาว ชาวจีนของเรา ในพื้นที่เบตงก็นิยมปลูกนะครับ เอาไว้ยัดไส้นะครับยัดไส้เต้าหู้ยัดไส้มะระอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำไมวันนี้มีคนมาขายน้อยจังครับ
ตรงนี้แม่ ถึงได้มาที่ไหนบ่ายสาม ไม่รู้ ไม่ใช่นี้
โอ้นี้มะระ มะระขี้นกนะครับเนี่ย ส่วนใหญ่จะชาวพื้น พื้นเมืองเบตงเราก็จะปลูกเองนะครับนิยมปลูกเองถ้าถ้ามาซื้อผัก แถวนี้ก็ เรียกว่าปลอดภัยนะครับ โดยเฉพาะผักนี้นะครับหมักชอยหมักชอย ชาวจีนเราจะปลูกเองปลูกเมื่อปลูกปลูก ปลูกเหลือเหลือกินแล้วเราก็จะเอามาขายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูมุมต่อไปเลยนะครับ โอ้ อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับ มะขามปงมะขามป้อมนี่กล้วยกล้วย แต่ไม่ใช่กล้วยเกษตรแดนใต้นะครับ ของเกษตรแดนใต้ก็ เอาไว้ แจกญาติๆนะครับ แล้วก็กินเองส่วนหนึ่งนะครับ สับปะรด สับปะรดก็ ส่วนใหญ่ก็จะจะเป็น จะเป็นการปลูกเองในสวนเรานะครับ สวนตามชาวบ้านนะครับ ก็ เรียกว่า ปลูกเหลือเหลือกินถึงจะเอามาขายนะครับ ปลอดสารพิษนะครับเนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นยอดมันนะครับยอดมัน ยอดมันมันเทศนะครับคือท่านท่านท่านผู้ชมเคยเห็นหรือเปล่าครับเคยกินไหมครับ เวลาเราเอามาผัดกับน้ำมันหอยจะอร่อยมากเลยนะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ชาวสวนบ้านเราก็จะปลูกกันเองนะครับ เมื่อปลูกเหลือเยอะแล้วเราก็จะเอามาขายนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นถั่วถั่วแปบ เอามาต้มกับกระดูกหมูก็ได้นะครับเนี่ยท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับ เจ๊นี้อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย เนี่ย ยี่สิบอะครับเอาเอาถุงหนึ่ง หมักถ้วยไม่เอาครับ <laughs> โอ้โห ฟักทอง
พริกพริกหนูไม่แค่นี้เหรอใช่
ฟักทอง ปลูกเองนะครับเนี่ย ชาว ชาวบ้านเราก็จะปลูกเองครับ พอเหลือกินก็จะเอามาขายนะ ขิง ทุเรียนน้ำ มี มีพร้อมหมดครับ ตลาดนัดช่วงเช้าๆนะครับ
รับสับ
เนี่ย จะรอสับครั้งเท่าไหร่นะ
เอออย่ารอสับคำครับสับว่า
โอ้ นี่ครับ ปูด ท่านผู้
เออสิบบาทสิบบาท
ท่านผู้ชมเคยเห็นสา มัดละสิบบาท
เออเอาไว้นี่ก็พอแล้ว
มัดละสิบบาท เอา เอา เอามัดหนึ่งครับ
มานี่เลยมานี่เลย
เอามัดหนึ่งครับ
วันกิโล ไปแง่ได้ได้จ้ะ ได้จ้ะ
มัดหนึ่งครับ
อันนี้ขีดหนึ่งหกบาท
เอาเยอะกินไม่หมดครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขีดหนึ่งหกบาท
นี่ครับ วันนี้เรามาเช้าๆเราได้เยอะเลยนะครับ มีทั้งผักกูด ผักกูดนี่มั่นใจ
เอาตังทอน สิบบาทเองผักกูด ขอได้แล้ว
ครับผม ขอบคุณมากครับ หมูก็มีนะครับ มีพร้อมเลยนะครับ เช้าๆเรามาเดินตลาดนัด ชุมชนชาวเบตงนะครับ เขานัดกันมาขายผักนะครับ
อันนี้ยังไง
ส่วนนี้ก็จะเป็นกล้วย แล้วก็ปีกล้วย เห็นไหมครับ ท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากชาวสวนของเราเนี่ยครับ ที่ว่าปลูกเหลือกินแล้วก็เอามา เอามา เอามาขายนะครับ
ใช่ อ่าเหลือก็ขาย
ก็เรียก เรียก เรียกว่า
อ่า
เรียกว่าปลอดสารพิษนะครับ
ใช่ค่ะ
มั่นใจได้ครับแถวเนี้ย
เออดีใจด้วยเออ
ผม
ลูกหลานเรียนตรงได้กินของดีกัน
โอ้โหนี่ยอดมันผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ท่านผู้ชมเคยเห็นบ้างครับ
สีแดง ค่ะ
ถ้า
น้ำสีแดงด้วยแต่อาจจะ
อร่อยนะครับ แต่ว่าผมซื้อไว้เยอะแล้ว
เออ
ไม่นั้นก็ โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวจะมาซื้อใหม่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะเนี่ยผักกูดกับผักพื้นเมือง
เนี่ยผัก
เออนี่ต้นคูนต้นอ้อดิกก็เรียกเออ
ต้นออดิบเอาไว้แกงส้มนะครับท่านผู้ชม
ใช่เอ่ออันนี้ก็ไว้กินกับน้ำพริกยอดมะระ
ไอ้นี่อะไรครับเนี่ย อ๋อยอดมะระเนาะ
ขี้นก เออ
อ๋อเอามาทำอะไรกินครับเนี่ย
ไม่มีลูก จิ้มน้ำพริกนะคะเออ
อ๋อ เอา เอามาแกงจืดได้ไหมครับ
แกงจืดไข่อ่า
โอ้ งั้นเหรอ
ลดน้ำตาลลดความดันคอเลสเตอรอล <laughs> นี่ใบชะพลู
ครับผม ครับผม <laughs> ท่านผู้ชมเคยกินไหมครับเนี่ย
เอ่อคนเมือง
อ่าถ้าแวะ แวะเวียนมาเบตงก็ ก็ลองมาดูนะครับ หลัง โรงแรมโมเดิร์นโอเต็นนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะมีขายเยอะเลยนะครับ
คุณทักอะไรอ่ะ
อืม โอ้โห มะละกอพื้นบ้าน สามสิบบาทเองครับ ไม่แพงนะครับ ก็ วิถีชีวิตชาวเบตงเราช่วงเช้าๆนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พืชผักธัญญาหารนะครับ ผักกูด อย่างที่เราซื้อเนี่ยครับ ก็เรียกว่า เรียกว่าปลอดสารพิษนะครับ อันนี้เขาก็มีแพ็คไว้เรียบร้อยเลยนะครับ เขาปอกไว้เรียบร้อยเลยนะครับมาถึงก็ต้มได้เลยนะครับ ตอนนี้ นี่ แพ็คไว้เป็นถุงก็มีนะครับ ส่วนตรงโซนนี้ก็จะเป็นร้านขายหมูนะครับ มีพร้อมหมดนะครับ หมูสามชั้นสองชั้นมีพร้อมหมดเลยนะครับ บรรยากาศเมืองเบตงเรา หลังโรงแรมโมเดิร์นโอเทลนะครับ เนื้อสวยๆสดๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม ส่วนตรงจุดนี้ก็จะเป็น ร้านข้าวนะครับ อาหารเช้าๆนะครับ ท่านใดที่ตื่นเช้าๆ ถ้าคิดจะใส่บาตรก็มาเลือกหาเอา ตรงแถวนี้ได้เลยนะครับ อาหารเช้า ไก่ปิ้งหมูปิ้งมีพร้อมนะครับ ให้เลือกชมดูได้เลยนะครับ ฟักทองนะครับ โอ้โห ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับ อันนี้ก็เรียกว่าฟัก ฟักยาวนะครับ
เอาไหม
<laughs> กินไม่หมดอ่ะพอ
ทานได้
<laughs>
ทานได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาครับ <laughs> ส่งกระเทียมพร้อมเลยครับ อันนี้มันอะไรครับเนี่ยอ๋อ ยาจีนเหรอครับ
หอยชานหอยชาน
หอยชานเหรอครับ
หอยชาน
อ๋อ หอยชานหอยชาน เอาเอาเอามาต้มกับอะไรครับเนี่ย ครับพอ
หมูก็ได้ต้มอะไรก็ได้
อ๋อต้มกระดูกหมู ไม่เคยเห็นเลยครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปกันต่อนะครับ ครับผมวันนี้เกษตรแดนใต้ของผมก็ ไม่มีอะไรมากครับแค่พามาแวะชมบรรยากาศ ในเมืองเบตงของเรานะครับ ว่าเช้าๆในเมืองเบตงเราเขาก็มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมเกษตรแดนใต้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ